นั่นแหละเดี๋ยวผมจะมาทำวิธีเปลี่ยนเข็มให้ดูนะครับ โอ้เสียงยังไม่ค่อยมีนะ อ่ะเผื่อใช้งานไปแล้วว่า อย่างน้อยช่วยมันก่อน ถ้ามันเบี้ยวจับงี้เอาเล็บดันนะฮะ เราดัดกลับไป คอยดัดมัน ยังไม่ต้องรีบเปลี่ยน แต่ถ้าไม่ไหวแล้วหักค่อยไปเปลี่ยนนะครับ โอ้เสียงเป็นเป็ดเลยเวรกรรม นี่ นะครับเบี้ยวได้พลาดได้เราก็มาดัดได้ ไม่ต้องมาถอดบ่อยๆจับแค่นี้เลย ดัดหน้างานเลย อ่ะมันก็พอใช้ได้ โอ้เสียง <coughs> โอ้ อ่ะคราวนี้ถอดครับ สมมุติว่าจะเปลี่ยนเข็มที่เขาแถมมานะ จับงี้เลยหรือเหมือนเราเอามือดันตรงช่วงเหล็กเนี่ยดันออกมาผมก็จะไปจับไปตรงก้านเหล็กมันนะ ค่อยๆจับเบาๆอย่าให้มันงอนะก็หมุน อย่าทำไปเรื่อยๆก็จะชำนาญเองนะฮะ ถอดออกมา มันก็จะเป็นรูปตรงนี้ วางไว้บนนี้ก่อน นี่ถอดนี้ มันก็จะเปลี่ยนทีละอันได้นะฮะเนี่ยดึงออกมาแล้วก็เปลี่ยนทีละอันเลย แล้วก็ไปเปลี่ยนบางอันมันก็จะเบี้ยวก็จะถอดยากหน่อย นะฮะ เนี่ย ตอนนี้ก็ใช้ได้ก็ใส่ไปก่อน ส่วนตอนเนี้ยผมอะอย่างเดียวเลยพักต้องพักผ่อน <laughs> พูดให้น้อยๆสำหรับตอนนี้ อืมสามารถปรับสูงต่ำได้ด้วยนะหลายคนไม่รู้ เราเปิดอย่างนี้ครับจับตรงนี้ไว้แล้วก็หมุนตรงนี้ สำหรับใครที่อาจจะล็อกหรือว่าแน่นเกินไปนะฮะก็มาดูตรงนี้ได้เลย ถอดออกมาก่อน อ่า แล้วมันสามารถปรับสูงต่ำตรงนี้ได้ครับ เนี่ย เห็นไหม ปรับสูงต่ำได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้มันก็จะยื่นเข้าไปในบาสเกตมากขึ้น ถ้าสมมติว่ามันค้างลองมาเช็คตรงนี้ก่อน เนี่ย มันโฟดีหรือเปล่าลองลองมาจับดูตรงนี้ก่อน มันควรจะเป็นปกติเนี่ยหมุนได้หรือเปล่า ถ้าสมมติว่าไม่ปกติเคม นะฮะ เคมได้ อ้าวกลับเข้าไปใหม่ อ่าเดี๋ยวเรามาดูสูงต่ำกันว่าเราชอบประมาณไหน ถ้ามาจากโรงงานเลยมันจะอยู่ประมาณนี้ ประมาณนี้ อ่าสมมติ เตี้ยๆเลยก็สุดเลยก็อยู่ประมาณนี้ อ่าอย่าลองเอาแบบสุดเลยนะเผื่อมัน มันจะติดหรือไม่ติดเรามาดูกัน เนื่องจากพอดีมีลูกค้าบอกว่าซื้อไปแล้วเข็มมันติด หมุนไม่ได้ นะฮะ ใส่แล้วก็เป็นปกตินะต้องหมุนอย่างนี้ได้ก่อน เอากลับเข้าไป เนี่ยเวลาจับหมุนก็ อย่าทำเข็มมันแรง แล้วค่อยไปล็อกข้างในนี้ นี่เอานิ้วดันเหล็กด้านใน ไม่ต้องแน่นมากนะฮะ มันก็หมุนได้ปกติ เรียบร้อยแล้ว ส่วนผมก็ พักผ่อนกินยาหลับ ขอบคุณมากครับท่านผู้ชม อย่าลืมว่า Oka Cafe กาแฟเป็นเรื่องสนุกได้ และก็แดกเซ่